เอ้ยเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยไม่เอาเว้ยแกเลิกเล่นได้แล้วไอ้ชิโร่
อุ้ยจะเป็นอะไรนักหนาวะเร็วดิอย่าหนี
แกจะบ้าเหรอฮะแกเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเงี้ย
โหอะไรวะไอ้สกายขอดูนิดเดียวเองไม่ได้วะมาดิ
เอ้ยไม่เอาไอ้บ้าชิโร่
ไอ้สกายนิดเดียวนะเดี๋ยวถ้าแกให้ดูฉันให้ดูของฉันด้วย
เออใครจะอยากดูของแก
โหไอ้กายฉันกับแกเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วด้วยเคยแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันมาแล้วไอ้จ้อนของแกฉันก็เคยเห็นแล้วแต่ฉันแค่อยากเห็นมันตอนเนี้ย
แล้วแกจะอยากมาดูไอ้จ้อนของฉันตอนนี้ทำไมเล่า
ฉันอยากรู้นี่หว่าตอนนั้นน่ะมันเล็กเหมือนหนอนชาเขียวเองนะเว้ยฉันแค่อยากรู้ว่าตอนเนี้ยมันโตขึ้นขนาดไหนแล้วอะ
แล้วแกจะมายุ่งอะไรกับไอ้จ้อนฉันเล่า
เออก็แค่อยากรู้อะ
ไม่ต้องรู้เลยแกมันจะเป็นยังไงมันจะเล็กจะใหญ่มันก็เป็นไอ้จ้อนของฉันเว้ย
เออรู้ว่านะว่าของแกถ้าเกิดไอ้เจ้าของฉันมันเล็กเท่านั้นฉันก็คงเสียใจอะ
ไอ้ชิโร่ยังของแกใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
อย่างน้อยของฉันด้วยมันก็ตามธรรมชาติมันไม่ได้เป็นหนอนชาเขียวแบบแกรู้ไหมไอตอนเด็กๆที่เราแก้ผ้าอาบน้ำกันอ่ะฉันนึกว่าแกเป็นผู้หญิงด้วยมันหดอยู่ข้างในนู้นน่ะดีนะฉันขอแม่ซื้อแว่นขยายมาเล่นพอดีก็เลยส่องดูเห็นน่ะ
ไอชิโร่
<laughs> ก็จริงนี่หว่าว่าแต่ตอนเนี้ยมันโตขึ้นสักนิดยังวะ
เอ้ยมันก็ต้องโตขึ้นแล้วดิวะฉันโตแล้วด้วย
อ๋อแต่ฉันว่าถึงมันจะโตขึ้น ตอนนี้ของแกก็คงจะเท่ากับสักป.6 ของฉันนะมั้ง
เอ้ยไอชิโร่แกไม่รู้แกมาพูดเว้ยของฉันอ่ะเขาเรียกว่า โตช้าแต่ก็โตนะ
โตขนาดไหนกันเชียว
ตอนเนี้ยฉันบอกเลยว่ามันเริ่มเพิ่มอันจะใหญ่กว่าแกแล้วก็ได้
อันน่ะ ยิ่งพูดที่อยากดูอ่ะไอ้หนอนชาเขียวของแกเมื่อก่อนเนี่ยมันจะตัวขนาดไหนแล้ววะเร็วดิฉันขอดูหน่อยสกาย
กลับมาแล้วครับสำหรับร้านค้าโมโคตอนย้อนรอยวันหวานนะทุกคนก็บอกเลยว่าครั้งนี้มีแต่ไอเทมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็สามารถมาเล่นร้านค้าโมโคกันได้แล้วแต่วันที่ 5 มีนาคมจนถึงวันที่ 11 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับภารกิจล้มยักษ์บันทึกปริศนาเกี่ยวกับสิ่งลึกลับการค้นหาความจริงของเรื่องราวประหลาดมีความผิดปกติเกิดขึ้นที่เกาะสวรรค์ทุกคนที่รู้ต่างเก็บความจริงนั้นไว้ 27 มีนาคมนี้เจอกันครับทุกคนและวันเสาร์ที่ 6 มีนาคมนี้นะทุกคน 14 นาฬิกานะฮะอย่าลืมมาดูไลฟ์สดกันนะใครที่กำลังหาซื้อ ID Free Fire นะผมหรือว่าอยากจะฝากขาย ID แบบปลอดภัย 100% หายห่วงนะผมที่นี่เลยฮะเพจ ID Free Fire by nnext ผมรับประกันความปลอดภัย 100% กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับไม่เอาไงไอ้บ้าเอ้ย
เอ้ย เร็วดิขอดูนิด
อย่านะเว้ย
เอาเอาเอาหยุดแกล้งกันได้แล้วหยุดเล่นได้แล้วสกายชิโร่เล่นกันเป็นเด็กๆไปได้ลูก
เดียว
แม่ช่วยผมด้วยไอ้ชิโร่มันเป็นบ้าอะไรไม่รู้ของมันเนี่ย
ชิโร่ไปแกล้งอะไรสกายเขาอีก
แม่ไม่ได้แกล้งเลย ผมแค่อยากจะดูไอ้จ้อนหอยสกายสักหน่อยอ่ะ
หืมดูมานี่ครับป้านิกิอยู่ดีๆจะมาขอดูของผมซะงั้นน่ะ
แล้วทำไมไม่ให้เพื่อนดูล่ะลูก
โอ้แม่ใครจะไปให้ดูกันเล่า
ตอนเด็กๆอ่ะแม่เห็นอยู่นะตอนอาบน้ำด้วยกันแก้ผ้ากันสองคนอ่ะชอบจับกันเล่นด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ตอนเด็กๆกันนะสกายนั่นแหละลูกที่ชอบจับของชิโร่เขาเล่นนะ
โหแม่ป้านิกิตอนนั้นมาตอนเด็กนะครับตอนนี้โตกันแล้วอ่ะจะมาจับไอ้จอนเล่นกันอย่างนั้นก็คงไม่ได้แล้วไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้จะจับของแกเล่นซะหน่อย ฉันก็ไม่กล้าจับหรอกนะฉันแค่อยากดูว่าจากหนอนชาเขียวอ่ะมันกลายเป็นผีเสื้อหรือยังแค่นั้นเอง
แล้วแกมายุ่งอะไรกับไอ้จอนฉันวะไม่ต้องยุ่งฉันจัดการเอง
โอ้ก็แค่อยากรู้นี่หว่า
พอเลยชิโร่ก็อย่างที่สกายเขาบอกนั่นแหละตอนเนี้ยโตกันแล้วนะจะเล่นเป็นเด็กๆไปได้
โอ้ครับแม่
เออพูดถึงไอ้จ้อนแล้วว่าแต่ชิโร่กับสกายเนี่ยไม่เคยมีแฟนกันเลยหรือไงฮะ
จริงด้วยทำไมไม่เคยเห็นพาแฟนมาให้ป้ากับแม่รู้จักกันบ้างเลยอย่าบอกนะว่าสกายกับชิโร่เป็นคู่เกย์กันอะ
เอ้ยไม่ใช่นะครับป้านิกิ
แม่ถ้าให้ผมเป็นคู่เกย์มานะผมตายดีกว่า
อืมพูดอย่างกับฉันอยากมากนั่นแหละ
เอาล่ะทั้งสองถ้าเกิดว่าอยากให้คุณแม่กับคุณป้านิกิเขาเชื่อว่าเราสองคนไม่ได้เป็นคู่เกย์กันอะก็รีบหาแฟนมา
ไม่เอาอะแม่ทำไมต้องรีบด้วยอ่ะผมยังไม่อยากมีเลย
ต้องรีบหากันได้แล้วนะสกายตอนนี้สกายกับชิโร่อะจะเรียนจบแล้วนะลูก
ใช่ถ้าเกิดว่าไม่รีบหาแฟนมาให้แม่กับคุณป้านิกิดูงั้นแม่จะเป็นคนหาคู่ให้สกายกับชิโร่เอง
เฮ้ยจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย
จะบ่นทำไมวะแค่หาแฟนเองเรื่องจิ๊บจิ๊บ
พูดอย่างกับแกเคยมีแหละ
เออฉันไม่เคยมีแต่ตอนเนี้ยกำลังจะมีเว้ยแกตามฉันมาแล้วกันนะ
เอ้ยไปไหนวะ
<coughs> เออขอโทษนะครับสาวสวยทั้งสองคนไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันบ้างเหรอครับ
ฉันชื่อมิชา
ฉันแคโรลีน
มิชากับแคโรลีนได้ยินแล้วอ่ะอยากจะอ้าขาเลยนะครับ
ไอจิโร่อะไรของแกวะ
<laughs> มันเป็นมุกจีบสาวเว้ย
เออคือไอชิโร่มันหมายถึงว่ามันปวดขาครับส่วนเราชื่อสกายนะน้องๆทั้งสองคนอายุเท่าไหร่กันแล้วหรอ
พวกเราอายุ19
19โหไปเถอะว่ะไอชิโร่
เอ้าไปไหนวะ
19อยู่เลยนะเว้ยยังไม่20เลย
โถไอหัวโบราณไอพ่อขุนรามสมัยเนี้ย10 ปี 11 12เขาก็มีแฟนกันแล้ว
เออมันจะได้เหรอวะ
โอ้ยแกนี่มันโบราณจริงเลยว่ะอยู่เฉยๆเลยแกเออว่าแต่แคโรลีนกับมิชามากันสองคนเหรอจ๊ะ
อืมใช่
อ๋ออุ๊ยลืมแนะนำตัวไปเลยพี่ชื่อว่าชิโร่นะหน้าตาอาจจะไม่ค่อยดีแต่เอวพี่ดีมากเลยนะจ๊ะ
อื้อหือไอชิโร่ฉันว่ามันไม่เกินไปหรอวะ
เฮ้ยผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาชอบผู้ชายที่เอวไวเว้ย
อ๋อ
แกเองก็เหมือนกันพูดอะไรสักอย่างดิวะสาวที่ชอบเร็ว
พูดอะไรวะ
เอออะไรก็ได้พูดไปก่อน
เออ พี่ชอบดู nnext พี่เลยบ้าเซ็กทุกวันนะ
อะไรของแกวะไอ้สกาย
ก็แกบอกว่าคิดอะไรก็พูดไปก่อนนะ
เฮ้ยเออมิชาจ๊ะแคโรลินจ๊ะ
หยุดเถอะพี่
ฮะ
หนูสองคนเป็นแฟนกัน
ฮะ
<laughs>
เฮ้ย
ชอบตีจริงนี่เอง
โอ้
ก็ไม่บอกโอ้ย
อะ อะไรวะเนี่ยโอ้ย
ครูโจคะ ทำไมครูโจถึงนัดหนูมาที่นี่อ่ะ มีอะไรทำไมไม่คุยกันที่โรงเรียนล่ะคะ อย่าบอกนะคะครูโจ ว่าครูโจจะล่อลวงหนูมาทำไม่ดีไม่ร้ายอ่ะ หนูไม่ยอมนะคะ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะ หนูจะกรีดให้ลั่นสวนเลย ครูโจอย่าทำอะไรแบบนั้นกับหนูนะ เสียแรงที่หนูนับถือครูโจให้เหมือนเป็นพ่อคนที่สองของหนูอ่ะ แต่ครูโจกลับมาคิดกับหนูแบบเนี้ย ทั้งที่ครูโจอ่ะเห็นหนูมาตั้งแต่เด็กแท้ๆ ตอนเนี้ยเห็นหนูสวยขึ้นขาวขึ้นนมใหญ่ขึ้นใช่ไหมอ่ะ ผู้ชายยังไงก็เป็นผู้ชาย ถึงแม้จะเป็นครูกับศิษย์ ครูก็ยังคิดแบบนี้กับหนูอ่ะ
โอ้ยพอหรือยังพอยังฮะ
หนูจะกินแล้วนะครูโจ
หยุดเฮ้ยฟังก่อนได้ไหมนี่เด็กหญิงลี่ที่ครูต้องเรียกเธอมาคุยที่เนี่ยเพราะครูไม่อยากคุยเรื่องนี้กับเธอที่โรงเรียนกลัวเธอจะอายเข้าใจไหม
เรื่องอะไรคะครู ทำไมหนูต้องอายด้วย อย่าบอกนะครูโจ ว่าครูโจจะมาดิวหนูให้เป็นเด็กของครู แล้วมีเงินเดือนให้หนู แต่หนูต้องไปหาครูที่ห้องทุกเดือนทุกเดือนน่ะ
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วไม่ใช่ครูจะมาคุยกับเธอเรื่องค่าเทอม
นั่นไง ครูโจกลับจะทำแบบนั้นกับหนูจริงๆด้วย แล้วจะจ่ายค่าเทอมให้หนู
ค่าเทอมแกไม่ได้จ่ายมา3 เทอมแล้ว
เอ้า
โอ้ยดูข่าวเยอะไปนะเธอเนี่ยครูไม่อยากคุยเรื่องนี้ที่โรงเรียนจะเรียกเธอไปคุยในห้องพักครูครูก็กลัวคนอื่นจะได้ยินตกลงเธอจะเอายังไงเนี่ยไม่จ่ายค่าเทอมมา3 เทอมแล้วนะครูปิดบังผอ.หรือว่าครูคนอื่นไม่ได้อีกแล้วนะถ้าเกิดเทอมนี้เธอไม่จ่ายอ่ะเธอไม่ได้เรียนต่อแล้วนะรู้ไหมครูช่วยเธอมาได้แค่นี้จริงๆนะเด็กหญิงลี่โอ้ยไปละคิดได้ครูเป็นเกย์เว้ยอายุยังไม่ถึง20เลยเจ้าเล่าปั่นจริงเหรอน้อง
อีกนิดเดียวก็20แล้วพี่ เอามาเถอะน่า
เอาเดี๋ยวน้องเอาอะไรกันวะเด็กสมัยนี้
โอ้ยเด็กสมัยเนี่ย12 13ก็กินกันนะ
ไม่รู้หรือไงวะว่าเหล้าพวกเนี้ยมันไม่ดีต่อร่างกาย
เออแกก็ใส่ให้น้องมาน้อยๆว่าแต่ทำไมวันนี้แกมาขายเองวะเนี่ยแล้วลูกจ้างแม่แกอะ
อืม วันนี้พี่เขาลาป่วยอะดิ แม่ก็เลยบอกให้ฉันมาเฝ้าร้านแทนเนี่ย อุตส่าห์ว่าเลิกเรียนแล้วจะกลับไปดูช่อง nnext ดูเขาแกล้งกันสนุกสนุกกับต้องมาเฝ้าร้านอยู่เนี่ย
เรื่องนั้นแกอย่าเพิ่งคิดเลยไม่คิดเรื่องทำยังไงจะหาแฟนดีวะเนี่ย
นั่นดิ ถ้าให้แม่กับป้านิกิหาแฟนให้เราสองคนอ่ะ พูดได้คำเดียวว่าสยอง
สยอง โอ้ยไม่เอาอ่ะทำไงดีวะจะหาแฟนได้อะ
ถ้าเงินสามารถซื้อแฟนได้ก็คงดีดิ
โหถ้าซื้อได้นะฉันยอมทุ่มไม่หมดตัวเลย
อืม
ไปรีบๆทำ
นี่เมื่อกี้พวกพี่คุยอะไรกันอะ
อ่ะได้ยังไง
โอ้ยได้ยินดิพี่ก็หนูอยู่แค่นี้เอง
ไม่ใช่ว่าน้องได้ยินได้ยังไงพี่หมายถึงว่าน้องมายุ่งได้ยังไงเนี่ย
นั่นดิน้อง มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกพี่นะ ถึงจะได้ยินอ่ะ ก็ไม่ต้องสนใจดิ
ก็หนูอยากจะช่วยพวกพี่นี่
ช่วย ช่วยยังไงอะ
ก็พี่บอกว่าพี่จะทุ่มให้หมดตัวไม่ใช่หรอถ้าพี่มีแฟนอะ
อืม อย่าบอกนะ ว่าน้องจะมาเป็นแฟนพวกพี่อ่ะ
อืมใช่
เฮ้ยน้องคนเดียวนะพี่สองคนเลยเหรอ
ถ้าเกิดว่าหนูเป็นแฟนกับพี่ทั้งสองคนหนูก็จะได้เงินจากพี่ทั้งสองคนเลยใช่ไหม
เออใช่เอ้ยมันไม่ได้ดิน้อง
นั่นดิ พี่ไอชิโร่จะแบ่งแฟนกันยังไงอ่ะ
โอ้ยก็แค่เป็นแฟนหลอกๆก็หมายความว่าเดี๋ยวหนูอ่ะจะไปแกล้งเป็นแฟนของพี่ทั้งสองคนให้เองแลกกับค่าจ้างคนละ10,000
น้องหมายความว่าไง เอ้ยหมื่นเลยเหรอ
โหพี่ผมตั้งหมื่นนี่ถูกสุดแล้วนะ
อ่ะผมตั้ง
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่มันจะได้ผลเหรอ ถ้าแม่ของพวกพี่จับได้เรื่องใหญ่นะ
ไม่ต้องห่วงพี่หน้าเกาหลีเชื่อหนูเถอะหนูทำได้
ถ้างั้นก็ตกลง
ตกลง